สวัสดีครับผม มาอยู่กับช่องคนมักลอบอีกคือเก่านะครับ มาลุ้นลอบยามลอบคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้น้ำก็บกแฮงเนาะครับเนาะ ก็มาลุ้นเบิ่งครับว่าเฮาสิมีผลงานบ่เนาะ มื้อน้ำบกๆ จังซี่ครับผม อุ้ย งูหางเลย ปลาสลิดสามตัวกับงูตัวหนึ่งแล้วครับ มือไปจับถืกงูหั่น <laughs> โอ้ย ตกใจเบิดเลย มาลุ้นเบิ่งหมู่ที่เป็นสาเพียครับผม ปลาดุกอีกแล้วครับ เขาปลาดุกดีดีเนาะ อยู่นี่เนาะ ปลาดุกกับเต่าครับผม ปลาดุกกับปลาสลิดตัวหนึ่งกับเต่าเนาะ เต่านี่ปล่อยเลยครับ สลิดสามตัวครับผม โอ้ คือมีแต่ปลาสลิดแถวมื้อนี้ เบิดมาแล้วบ่ ขาปลาโดสามสี่ตัวแล้วนี่ ปลาสลิดครับ เบิ่งปลาบ่อนครับผม นำห้วยบ้านเฮาเนาะ ปลาบ่อนบักอย่างหลายเลยครับ ยามมื้อเช้าเนาะ นี่แหละครับ หม่องเฮาหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ จะเป็นปลาเข็งครับ ส่วนหลาย อู้ ดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้ว ดิ้นในรอบเฮาแล้ว ดิ้นในรอบเฮาแล้วครับ บ่หันเนาะ อุ้ยครับ สลิดครับผม อุ้ย สงสัยซุมมันบ่อนว่าหันล่ะครับ ซุมที่ผมเบิ่งให้เบิ่งว่าหันเนาะ ครับผม สลิดครับ เบิ่งตัวปลาสลิดครับผม ใหญ่ๆ เลยเนาะ คือคักแต่แล้วนี่ โอ้ เต่า หลังนี้ทั้งงูทั้งสลิดครับผม สลิดเอเล่เลยครับหลังนี้ ทั้งงูทั้งสลิดเนาะ โอ้ย เอาออกได้บ่ล่ะงูเฮาบัดนี้ งู งู ปลานิลครับผม ปลานิลใส่สวยๆ นะครับเนาะ อุ้ยครับ ช็อตเด็ดครับผม ปลานิลห้าตัวครับ อู้ มันหมานครับหลังนี้ครับ ปื๊ดโธ่ อู้ ครับ หมานๆ ครับหลังนี้ อู้ ผมก็เคยพ้อเนาะ ปลานิลหลายปานนี้เนาะ ป๊าดโธ่ แบบหมานๆ เลยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บใส่ถุงก่อน มันจะเต้นออกจากเรือเนาะ ต่อหลังนี้ครับผม ปลานิลอีกแล้วครับ ปลานิลสองตัวครับผม หลังนี้เนาะ อู้ ปลานิลออกจากสาเขาเจ้าเด้ ผมว่านี่ น้ำมันขึ้นท่วมสาเนาะ ทั้งปลานิลทั้งปลาตะเพียนเนาะ โอ้ บ่เคยได้ปลานิลหลายปานนี้จักเทื่อเนาะ เฮาเนาะ อันนี้ปลาค่อกับปลานิลอีกแล้วครับ อู้ ปลานิลครับ มื้อนี้เป็นมื้อของปลานิลอีหลีเนาะครับเนาะ มันหมานครับ ปลานิลเฮามื้อนี้ ปลานิลเฮาเต็มท้องเรือแล้วมื้อนี้ โอ้ มันหมานครับ ปลานิล ลอบหลังข้างหน้าเฮาเอียงเด้อครับ ครับ อยู่ตรงนั้นเนาะ ตอนเฮาใส่บ่ได้เอียงปานนี้ครับ เบิ่งครับว่าสิมีปลาบ่เนาะ ค่อใหญ่ครับผม ปลาค่อไซส์งามๆ ครับ โอ้ ครับ ปลานิลอีกแล้วครับผม ปลานิลหลายครับมื้อนี้เนาะ โอ้ แสดงว่าหัวเขาขึ้นมาฮอดเฮามื้อนี้เด้นี่ ปลานิลนี่ นี่ไซส์นี่ครับ นี่ครับ อุ้ย บวมคักบวมแน่เนาะ เบิ่งครับ ฮอยมันตำเนาะ สองหม่องครับ ฮอยมันตำลอบเฮา เบิ่งสิตัวใหญ่คือยังมันตำบ่เนาะ สิตัวใหญ่คือยังฮอยมันบวมบ่ ปลาค่อใหญ่ครับผม นี่มาแล้วครับ ไซส์งามๆ ครับผม ไซส์งามๆ ไซส์ใหญ่ๆ เนาะ ช่วงต้นๆ คลิปเฮาหมานตั้งแต่ปลานิลเนาะ คลิปนี้ก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ <laughs> ผมใส่มาผมบ่เคยได้ปลานิลหลายปานนี้จักเทื่อเนาะ ผู้ยามแต่ว่าตื่นเต้น ครับ มาลุ้นหลังนี้ครับ หลังสุดท้ายเนาะ หลังสุดท้ายเฮา เป็นลอบเปียกๆ อยู่เนาะครับ น่าสิมีแต้มครับผม ตำแล้วครับ ตำรอบแล้ว โอ้ย ปลาค่อครับผม คู่หนึ่งเลยครับผม เนี่ย โอ้ ไซส์สวยๆ ครับ เอาครับ เดี๋ยวออกกันเนาะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันครับผม โอ้ หมานปลาค่อช่วงท้ายเนาะ ครับผม ตอนนี้เฮาก็ยามลอบแล้วแล้วเนาะ กะมาเบิ่งผลงานปลารวมของเฮาครับมื้อนี้ คลิปนี้ก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อยครับ ได้ปลานิลหลายเนาะครับเนาะ ก็พาใส่มาบ่เคยได้ปลานิลหลายปานนี้จักเทื่อครับผม น่าจะ 10 กว่าโตได้อยู่เนาะปลานิลเนาะ ไซส์ประมาณนี้แหละครับ ประมาณฝ่ามือเนาะ ปลาสลิดครับผม แม่ใหญ่ๆ ปลาสลิดก็ได้ อยู่นี่นี่ก็เป็นปลาค่อครับ ปลาค่อเฮาก็ถือว่าหมานได้หลายเติบครับผม ค่อเฮา พุ้นเนาะ เห็นไหมครับ อยู่ในถุงเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าเฮาสิมีผลงานบ่ก็มารอลุ้นนำกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ